Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก แพ็คเติมได้ทันทีไม่ต้องรอนะฮะ เฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะครับผม แล้วก็มีระบบเติมเครดิตไลน์นะครับผมระบบนี้ต้องจองคิวก่อนนะครับผมเพราะต้องใช้เวลาในการเติมนะครับผมเครดิตไลน์สามารถซื้อ ruby แล้วก็ซื้อไอเทมต่างๆในเกมไลน์ได้ทุกเกมนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อสติกเกอร์ได้เลยนะครับผมสติกเกอร์ไลน์ต่างๆนะฮะก็ยังไงก็อย่าลืมทักเพจ LUNG YUT Channel นะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับผมก็วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในเกมLINE Rangers นะครับผมท่านผู้ชมก็วันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวนะครับผม Ranger ธาตุแสงนะครับผมเจ้ามูนฮอกกี้นะซึ่งเป็น Ranger ตัวกันบินนะครับผมที่ว่า เอาเจ้า แซลลี่แม่มดทำซุปลงนะครับผมในตัวเดียวนะปกติคนที่เจอตัวกันบินโหดๆที่เขาใส่เกียร์กันโหดๆเนี่ยเขาจะเอาตัวกันบินไป2ตัวใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับแต่ถ้าเกิดเรามีมูนฮอกกี้นะครับผมเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะสามารถซัดเจ้า แซลลี่แม่มดทำซุปที่เป็นตัวบินนะหรือเรียกว่าเจ้ากระสือก็ได้นะหรือเจ้าหม้อบินก็ได้นะท่านผู้ชมก็ สามารถเอาลงได้ในตัวเดียวนะครับผมก็ลุงยุทธไปทดสอบแล้วนะครับผมในบรรดา top เนี่ยในบรรดาลีกตำนานลีก Master 1นะฮะก็มูนฮอกกี้ตัวเดียวนี่คือแบบเอาอยู่นะครับเอาอยู่แน่นอนนะครับผมไปเกียร์ที่ใส่ก็เป็นเกียร์เซตที่แบบว่าเป็นเซตเกียร์วิ่งมาเลยนะผมคาถาเวทมนต์นางฟ้านะครับผมก็มีลด cooldown Ranger อยู่2แถวเลยทีเดียวนะมีพลังโจมตีรวมแล้วก็มีต้าน skill มาด้วยนะครับผมส่วนเกียร์เซตช่องกลางนะครับผมก็เป็นชุดโดนัทแสนอร่อยนะอันนี้เป็นเกียร์ top 10นะที่ลุงยุทธวิ่งมาได้นะก็มีอัตราต้าน skill ถึง 55.2% เลยนะฮะแล้วก็มีอัตราการหลบ skill 55.2 เหมือนกันนะฮะแล้วก็ตามด้วยค่าใช้จ่ายผลิตแร่นะ 33% เลยนะผมซึ่งค่อนข้างเยอะทีเดียวนะส่วนออฟ4ก็ใช้เป็นพลังชีวิตนะครับผมท่านผู้ชมส่วนช่องสุดท้ายนะเป็นหวีสับดอกไม้ปีใหม่นะซึ่งเป็นเกียร์ของทางตัวเกมนะสามารถหาเปิดได้นะผมเดี๋ยวก็จะเอามาหาขายเรื่อยๆนะสำหรับตัวเกมนะครับผมก็มีอัตราต้าน skill นะอัตราใช้ skill แล้วมีลดแร่2ช่องนะท่านผู้ชมครับก็เหลือแร่อยู่468กันเลยทีเดียวนะครับผมส่วนรายละเอียดของมันนะครับผมก็ พลังโจมตีต่อวินาทีนี่มา 450,000 นะพลังโจมตีนะ1 ล้าน 1นะครับผมพลังชีวิตนะ5 ล้าน 2นะครับผมท่านผู้ชมครับมีความเร็วในการโจมตีนะฮะ 133 นะครับผมแล้วก็มีความเร็วในการเคลื่อนที่ 88 นะครับผมก็ค่อนข้างช้าเลยทีเดียวนะระยะโจมตียืนอยู่ที่จุด 320 นะอัตรา critical นะมีนิดๆหน่อยๆนะ 38% นะครับผม 8% ได้มาจากการเพิ่มศักยภาพนะครับผมแรงโจมตี critical มาอีก 33% เป็น 333% นะฮะ 33% นี้มาจาก เพิ่มศักยภาพเหมือนกันนะท่านผู้ชมครับอัตราใช้ skill มาจากเกียร์นะครับผมเป็น 80% นะฮะอัตราหลบ skill มาจากเกียร์เหมือนกันนะเป็น 85% นะท่านผู้ชมครับอัตราความแม่นยำของทักษะ 20% ต้าน skill นี่มาถึง 156% กันเลยทีเดียวนะครับผมก็ ลด cooldown Ranger เนี่ยเราสามารถลบไปได้ 3.1 เลยนะก็จะเหลือประมาณแบบ 3.4 นะท่านผู้ชมนะค่าแร่ธาตุ Ranger เนี่ยของเดิมมาเนี่ย 1,210 นะเราใส่เกียร์ลดไปอีก 742 นะก็เหลือ 468 นะท่านผู้ชมครับโอ้โหโหดจัดๆเลยนะท่านผู้ชมกับเกียร์ที่สุดๆแบบนี้ก็คือแบบเอาเถอะมาทีเดียวร่วงแน่นอนนะ skill 1ครับผมยิงลูกพักนะครับผมตีลูกพักสำหรับฮอกกี้น้ำแข็งเพื่อโจมตี unit บินนะครับผมอ่ะสร้างความเสียหายนะฮะ26 เท่าของพลังโจมตีนะแล้วก็สามารถลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูได้ด้วยนะพวกตัวบินมาเนี่ยมันวิ่งมาเร็วๆเนี่ยมันลด การเคลื่อนที่ได้ด้วยนะท่านผู้ชมแล้วก็ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรูถ้าเกิดใส่เกียร์หลบมาเยอะๆตัวนี้ก็จะลดให้เลยนะครับผม ถ้าเกิดมันออก skill 1นะครับผม skill 1 cooldown 12 วินะท่านผู้ชมก็กว้าง 220 จุดนะส่วน skill 2นะรูปแกะสลักถ้วยรางวัลนะครับผมท่านผู้ชมครับ skill นี้เพิ่มความเร็วในการโจมตี 300 เท่านะฮะหรือ 300% นะครับผมหรือ 3 เท่านะท่านผู้ชมครับก็7 วินาทีนะแล้วก็เพิ่มอัตรา critical ด้วยนะครับผม 40% นะฮะแล้วก็เพิ่มค่าความเสียหายจาก critical 250% นะ skill นี้อยู่ได้ 7 วินาทีนะครับผมก็ cooldown 9 วินะท่านผู้ชมครับแล้วก็ความกว้างของมันนี่คือกว้าง 300 จุดนะท่านผู้ชมสำหรับ skill 2นะคือเจ้าตัวมูนฮอกกี้นะครับผมมันเกิดมาเพื่อฆ่าเจ้าหม้อบินโดยเฉพาะเลยนะท่านผู้ชมครับถ้าเกิดมีตัวเดียวนะเอาอยู่แน่นอนนะสำหรับการฆ่าเจ้าหม้อบินนะเพราะว่าใน meta ตอนนี้เนี่ยคนใช้หม้อบินเยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลองดู skill ใน stage หลักนะครับผมมันอาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากมายนะผมอยากไปดู skill 1ที่มันวาดนะครับผมที่มันวาดออก skill นะครับผมส่วน skill 2ที่มันใช้โจมตีตัวบินเนี่ยเดี๋ยวเราค่อย มาดูในเกม PVP นะครับผมท่านผู้ชมฮะเอาละครับผมทีนี้เรามาใน stage หลักนะเดี๋ยวเราไปดู skill มันสักนิดสักหน่อยกันแล้วกันนะการเดินการออก skill ของมันนะครับผมเดี๋ยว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 ไม่ใช่แหละเริ่มใหม่ก่อนครับผมผิดทีมผิดทีมเอาครับผมมาเราใช้ทีมหนึ่งในการทดสอบนะครับผมไปครับผม ก็เดี๋ยวเราจะใช้เจ้ามูนฮอกกี้เดินออกมาเลยปั๊บปั๊บเดินออกมามัน buff หน้าป้อมนะฮะเป็น skill 2เลยนะ skill นี้นะครับผม อ๋อปั๊บนี่ไง skill 2มาเลยนะครับผมมันเป็น skill 2นะฮะปั๊บ ก็เดินมาปกตินะเพราะว่ามันไม่ออก skill 1อยู่แล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยครับผมมันก็จะตีประมาณนี้เลยนะแต่การเพิ่ม cri ของมันนี่ค่อนข้างสูงทีเดียวเลยนะครับผม เนี่ยตีภาคพื้นดินมันก็ตีธรรมดาแบบนี้เลยนะครับผมปัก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 ส่วน skill ที่มัน buff มันก็ buff นั่นแหละฮะขึ้นรูปถ้วยนะฮะท่านผู้ชม เนี่ยดูดิครับมันติด cri ตลอดเลยนะคือแบบ ดูดิตีธรรมดานี่มันติด cri ตลอดเลยนะท่านผู้ชมปัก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 เลยนะ ปัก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 เลยเห็นไหมฮะปัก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 เลยนะฮะ เนี่ยโอ้โหดูดิ ติด cri แรงจัดๆเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห นี่เลยครับผม นี่เลยครับผมสิ่งที่ลุงยุทธต้องการนะครับผม critical นะฮะโอ้โห ดูดิตีธรรมดาด้วยดิปอกปักปอกปักปอกปัก <laughs> critical นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองใน PVP กันเลยกันแล้วกันนะครับผมว่าเราเนี่ยจะสามารถเอาอยู่หรือเปล่านะครับผม ไปครับผมไป PVP กันเลยครับผม ก็ตอนนี้อยู่ที่ Master 1นะครับผมหลังจากที่ได้จับก็ทดลองผิดทดลองถูกนะครับผมก็ตกลงมาที่ Master 1นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดู โอ้ดูดิครับผมโอ้ดูดิครับผมโดนตียับยับเลยนะดูดิ4 ชั่วโมงที่แล้วนะมีคนมาแพ้มีคนมา คือตั้งรับลุงยุทธนะครับผมตอนนี้ไม่ได้ใส่ตัวกันบินไว้เลยนะทีนี้เราจะมาเอาตัวกันบินใส่นะฮะแต่ก่อนอื่นเราจะใส่แทนตัวไหนดีนะครับผมสำหรับ ตัวกันบินนะครับผมตอนนี้ลุงยุทธคิดไม่ออกจริงๆนะฮะท่านผู้ชมมูลเบสบอลนี่ก็สำคัญนะฮะมูลดุริยางก็สำคัญนะครับผมแต่ลุงยุทธขอเปลี่ยนมูลดุริยางออกก็แล้วกันนะครับผมซึ่งเป็นเกมตั้งรับนะเราเอาอะไรกับบอทไม่ได้มากมายนะก็ขอใช้เป็นแบบนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมไปฮะ ทีนี้นะครับผมเราจะไปเริ่มต่อสู้กันสัก5เกมหรือ4เกมหรือ3เกมอันนี้ไม่มีตัวกันบินนะไม่มีตัวบินนะครับผมลุงยุทธจะรีหา ทีมที่มีตัวบินนี่ครับผมทีมที่มีตัวบินนะฮะแล้วก็มีพลังถึง3มีถ้วยรางวัลถึง 3,742 กันเลยทีเดียวนะครับผม เราจะไปต่อสู้กันโดยที่จะใช้ทีม3ในการต่อสู้นะลุงจะใช้ไทกะลงมาเป็นตัวทำ damage นะครับผมเพื่อที่จะฆ่าเจ้า ชินจังนะลุงยุทธมองว่าตัวเจ้าจินจังเนี่ยมันก็ค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่านะท่านผู้ชมโอ้โหครับผมมาจังหวะนี้ครับผมเราไม่ได้ปล่อยเมลิโอดัสวิ่งหน้าป้อมด้วยนะฮะแต่ไม่รู้ว่าตัวกันบินของเราเนี่ยเห็นไหมฮะจะแตกหรือเราจะแตกหรือเขาจะแตกไม่รู้ตอนนี้ต้องรีบปล่อยตัวกันบินออกมาก่อนนะฮะมาดูว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านี่ครับผมเรียบร้อยร่วงไปแล้วครับผมโอ้โหร่วงไปแล้วนะฮะจังหวะนี้คือแบบร่วงเร็วจัดๆเลยนะท่านผู้ชมครับโอ้โหแล้วก็เขามาแช่เลยนะเขามาแช่เราก็ต้องกดอะไรนะกดฮิวนะครับผมกดฮิวเรียบร้อยนะเป็นเกราะป้องกันให้กับทีมของเรานะฮะตอนนี้ขอกด auto คูณ1เลยก็แล้วกันครับผมมา เราจะได้แบบสลับไปดูครับผมตัวกันบินของเราจะทำงานนี่ครับผมร่วงเลยนะฮะโอ้โหแรงจัดๆเลยนะครับผมคือแบบ ทีเดียวคือแบบร่วงเลยนะร่วงไปนอนคุยกับรากมะม่วงกันเลยทีเดียวครับผมดูนี่ครับผมไทกะฉีดจูดจี๊ดจูดจี๊ดเลยนะครับผมไทกะดูครับผมฉีดแรงจัดๆนะดูดิปาบ ปาบโอ้โหมันเป็นตัวที่แบบว่า damage แรงนะเดี๋ยวลุงจะให้ดูเกียร์ไทกะที่ลุงยุทธใช้ลุงยุทธใส่ด้วยนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปเกมที่1เราเรียบร้อยกันแล้วนะผมรับพลังขึ้นมา 3,776 แล้วนะครับผมไม่ใช่พลังนะลุงยุทธพูดผิดนะเป็นแต้มนะครับผมเป็นแต้มของเรานะครับผมไปต่อฮะ เราจะโฟกัสที่เขามีตัวบินนี่ฮะมีตัวบินนะครับผมแล้วก็มีไทกะมีเมลิโอดัสนะครับผมมีตัวธาตุน้ำ2ตัว3ตัวนะเพราะฉะนั้นเราใช้ไทกะได้นะท่านผู้ชมครับขอเปลี่ยนสลับทีมเป็นทีม B นะครับผมในการปล่อยตัวนะฮะท่านผู้ชมไปครับผม ไปลุยกันต่อในเกมที่2นะครับผมสำหรับการ PVP ในครั้งนี้นะครับผมมาดูกันว่าตัวกันบินของเราเนี่ยจะเอาอยู่นะเริ่มแรกลุงจะไม่ปล่อยก่อนนะตัวกันบินนะครับผมจะให้ปล่อยเป็นตัวพวกเอ้ามาถึงเขาพัดเลยนะท่านผู้ชม พัดเลยแล้วก็ตัวกันบินออกมา2ตัวนะฮะเพราะฉะนั้นลุงยุทธก็ต้องแบบกดอมตะไว้ก่อนแล้วกันนะผมมาดูว่าตัวกันบินอยู่ที่หน้าป้อมเราเนี่ยจะกันอยู่หรือเปล่านะโอ้โหยังไงครับ ยังไงครับโอ้โหไหวไหมเนี่ยมา3ตัวแล้วฮะมา3ต้องพัดก่อนแล้วจังหวะนี้เราต้องพัดแล้วนะครับไม่ไหวนะไม่ไหวนะครับผมโดนดันหน้าป้อมหนักหน่วงจริงๆนะครับผมไป let's go บึ้ม โอเคครับผมขอกดออโต้ขึ้นหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับผมมาครับผมทีนี้ตัวกันบินเราต้องออกมาเยอะๆแล้วนะครับผมต้องออกมาเยอะๆไม่งั้นเราจะร่วงได้นะท่านผู้ชมไปออกมาแตกแตกสิแตกแตกครับผม แตกนะ ถ้าหลุดมาเลยกลางแมปมาลุงยุทธนี่ร่วงแน่นอนนะครับป้อมแตกแน่นอนไปครับผมดูดิดูดิแตกครับผม เรียบร้อยครับผมชนะไปนะครับผมตัวกันบินสุดโหดนะใช้ตัวเดียวก็พอนะฮะ ทำไม LUNG YUT ถึงบอกว่าให้ใช้ตัวเดียวก็พอนะถ้าเกิด เราใช้2ตัวนะครับผมท่านผู้ชมมันจะเสียโควต้าการที่เราจะใส่ตัว Ranger ที่เป็นตัว damage หรือเป็นตัวแท้งลงไปด้วยนะฮะก็จะทำให้เราเสียประโยชน์นะครับผมเพราะฉะนั้นเราใส่ตัวเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผม เราจึงต้องเลือกใช้ตัวที่มันแรงๆนะครับโอ้โหส่วนทีมนี้ไม่มีตัวกันบินเลยนะแล้วเขาใช้เป็นตัวบินถึง2ตัวเลยทีเดียวมาดูว่า เขาใช้ตัวบิน2ตัวใช่ไหมครับเราใช้ฮอกกี้ตัวเดียวจะเอาอยู่หรือเปล่าอันนี้ LUNG YUT ยังไม่เคยตีเขาเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเลเวลตำนาน30นะครับผมคนนี้นะครับผมรูปแมวนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบปล่อยตัวเลยนะท่านผู้ชมนะตัวเดียวนะเรามีตัวกันบินแค่ตัวเดียวนะท่านผู้ชมตัวกันบินแค่ตัวเดียวเราจะเอาอยู่หรือเปล่าเบลล่ากับหม้อบินนะฮะโอ้โหตอนนี้คือยังไงครับตอนนี้หม้อบินมาแล้วเบลล่ามาแล้วแล้วก็พัดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปล่อยให้มันมาไม่ได้นะเราต้องพัดไปก่อนนะท่านผู้ชมพัดไปก่อนนะครับผมคือมันเริ่มแบบว่า บอสสั่งจ่ายนะบอสสั่งจ่ายให้พัดก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบๆเลยนะรีบๆพัดกลับไปเลยนะเพราะว่าเขามีตัวบินถึง2ตัวนะเรามาโฟกัสที่ตัวบินนะว่าฮอกกี้เราจะเอาอยู่เราจะเอาเบลล่ากับหม้อบินอยู่หรือเปล่าดูครับโอ้โหแรงจัดๆเร็วจัดๆด้วยนะท่านผู้ชมโอ้โหมาดูครับผมจะเอาอยู่หรือเปล่าโอ้โหเบลล่าแตกไปแล้วเบลล่าแตกหรือเปล่าเบลล่าแตกหรือเปล่าโอ้โหตัวนี้โอ้โหเรียบร้อยครับผมป้อมเขาแตกก่อนเลยนะฮะท่านผู้ชมเรียบร้อยนะครับผมฮอกกี้เถื่อนจริงๆครับผมตอนนี้แต้มขึ้นมา 3,800 แล้วนะครับผมขึ้นมาที่อันดับ8แล้วนะฮะไปกันต่อนะเราไปล่าตัวบินกันต่อนะครับผม อ่ะตัวนี้มีตัวบินแต่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะทีมนี้เขาเป็นทีมที่โหดจัดๆเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับผมว่าเราจะไหวหรือเปล่านะท่านผู้ชมครับไปครับผมเริ่มเกมเลยฮะ มาครับผมมาครับผมมาครับผมตัวกันบิน <laughs> โคตรลุ้นครับผมท่านผู้ชมโคตรลุ้นนะเล่นกับทีมบินนี่โคตรลุ้นจริงๆนะเราแพ้ได้ทุกเมื่อเรามีโอกาสที่จะแพ้ได้ทุกเมื่อที่จะแพ้ได้ตลอดเวลาเลยนะท่านผู้ชมครับไปครับผมแต่เหมือนว่าเราจะได้เปรียบแล้วเพราะว่าบอสเขาไม่ค่อยปล่อยตัวนะแล้วก็เลยทำการพัดมาเลยนะทีนี้นะครับผมพัดมาแล้วยังไงครับยังไง LUNG YUT จะพัดหรือเปล่านะขอทดสอบหน่อยแตกไปดิครับผมตัวบินแตกไปดิร่วงไปดิร่วงไปดิเฮ้ยร่วงเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้ครับผมตัวกันบินที่เราสะสมกบม่วงมาแล้วก็ปั้นมานะครับผมเปลืองruby ไปด้วยนะครับผม มา มา มาโอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยจริงๆนะโอ้โห โอ้ยโหดเกินโอเคครับผมแช่มาใช่เปล่าแช่มาใช่เปล่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมเราแค่กดปล่อยตัวออกไปเยอะๆนะฮะกดปล่อยตัวออกไปเยอะๆนะครับผม ไอ้เนี่ยมูนเบสบอลฟาดหน้าไปหนึ่งทีครับผมไอ้เนี่ยโอ้โหยืนคู่กับเมลิโอดัสนะท่านผู้ชม โอ้โหเรียบร้อยครับผม ก็แต้มขึ้นมา3852อันดับ8เหมือนเดิมนะครับผมน่าจะมีคนตีระหว่างทางนะแบบเนี้ย ไปครับตัวบินตัวบินต้องการตัวบินเรามาล่าตัวบินโอเคครับผมโอ้โหตีตะกิว MF เนี่ยเขาจะไม่ด่าลุงยุทธเหรอครับเนี่ยโอเคครับผมไปฮะตัวกันบินไปสอยตัวบินหน่อยก็แล้วกันท่านผู้ชมมา ปับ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 นี่ออกมาออกมาออกมาเกมออกมาแล้วก็ตัวกันบินเราปล่อยออกไปครับผมก่อนหนึ่งตัวนะจังหวะนี้มาแล้วก็มาที่ฮิมาวารีครับผมสลับทีมมาให้ฮิมาวารีก่อนนะเพราะว่าฮิมาวารีนี่คือตัวป่วนนะเพิ่มแร่ 1,000 แร่เลยทีเดียวนะฮะโอเคตัวบินเข้ามาแล้วครับผมมา ครับจังหวะนี้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาหลุดมาถึงนี่แตกไปดีหลุดมาถึงนี่ก็แตกไปดีโอเคครับผม ไปครับเพิ่มแร่ 1,000 นี่โกงมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำตัว Ranger ให้แร่น้อยๆเข้าไว้นะสัก200อะไรแบบนี้นะฮะเวลามันเพิ่มก็จะได้เป็นเพิ่มเป็นแค่ 1,200 นะก็จะแบบ ลดของเราไปได้อีกนะท่านผู้ชมก็จะทำให้เราเนี่ยสู้ทีมที่มีฮิมาวาริได้ด้วยนะครับผมมาแตกสิเรียบร้อยครับผม เจอตัวบินนี่ไม่ต้องห่วงนะฮอกกี้ของเราเนี่ยสามารถเอาอยู่ได้นะท่านผู้ชมครับผมเรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้ามูนฮอกกี้นะครับผมทั้ง PVP ทั้ง การใส่เกียร์ก็ขอเน้นแบบเกียร์ดีๆเลยก็แล้วกันนะครับผมก็ เป็นยังไงกันบ้างครับผมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT Channal ด้วยนะครับผมถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมสำหรับเกม LINE Rangers นะครับผมท่านผู้ชมครับก็ยังไงวันนี้ลุงยุทธก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมท่านผู้ชมครับบ๊ายบาย